ต้องบอกเลยว่าชีวิตพลิกผันเพียงชั่วข้ามคืนจริงๆเลยค่ะสำหรับเอ๋มิรา ชนวิลันวานิชอดีตภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือน เจ้าของค่ายจวดจ้าสตูดิโอ เพราะหลังจากที่ออกมาแฉความสัมพันธ์ของสามีกับนักร้องสาว ก็ทำให้หลายคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้มากมายเลยค่ะหนึ่งในนั้นก็การดึงตัวไปร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงดนไป่ของนิวเตยสุชาดาศิลปินค่ายอีซี่อีสาน ซึ่งหลังจากที่ถ่ายทำก็ปล่อยออกมาให้ชมกันแล้ว เอาเป็นว่าผลงานการแสดงมิวสิกวิดีโอครั้งแรกของเอ๋มิรา กระแสจะปังขนาดไหนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผลงานการแสดง MV ครั้งแรกของเอ๋มิรานั้น ก็ปังสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เพราะปล่อยได้เพียง 24 ชั่วโมงก็ปาไป 1 ล้านวิวแล้ว ซึ่งตอนนี้ยอดวิวก็ยังพุ่งไม่หยุดค่ะ เอาเป็นว่าแฟนๆจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่า ยอดวิวพุ่งเร็วมาก งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เลยว่า นักร้องมิวสิกคุณเอทุกอย่างลงตัวมากเลยค่ะ ดูแล้วอินมาก น้องเอแสดงเก่งมากค่ะ ชื่นชมอาจารย์นักแต่งเพลงมากค่ะ เนื้อเพลงดีมาก นักร้องร้องเพลงเพราะ นักแสดงเล่นดีลงตัวค่ะ ทองแท้อยู่ที่ไหนก็มีค่า น้องเอคนดีต้องได้ดีค่ะ ชอบ MV มากค่ะ ชอบนางเอก ชอบเนื้อร้องทำนองเพราะมาก คนละอย่างกับเพลงที่กระต่ายร้องเหมือนความคิดตัน คิดทำนองเพลงเดิมๆเหมือนกันทุกเพลง เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากเลยล่ะค่ะ เพราะนอกจากยอดวิวทะลุ 1 ล้านใน 24 ชั่วโมงที่ปล่อยเพลงแล้ว คอมเมนต์ก็ยังชมสนั่นเลยว่าเพลงดี ส่วนนักแสดงอย่างเอก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากค่ะ โดยเฉพาะซีนอารมณ์ที่ต้องร้องไห้ออกมาเอก็สามารถทำออกมาได้ดีสุดๆ เหมือนกับนักแสดงมืออาชีพเลยค่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวด้วย เชื่อว่ากระแสความปังจะยังไม่หยุดแค่ที่ตรงนี้แน่นอนค่ะ เพราะนอกจากเพลงนี้แล้วยังจ่อคิวถ่าย MV เพลงใหม่ด้วย นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีแผนจะทำเพลงด้วยล่ะค่ะ ก็ต้องมาดูกันว่าสาวคนนี้จะปังไปได้ขนาดไหน หรือจะปังจนเข้าวงการเพลงเลยหรือเปล่า